สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 8 เดือน 9 ปี 65 นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเหรียญ Luna นะครับ จะเจาะลึกให้นะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะครับขอย้ำเป็นคลิปที่ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนเป็นความเสี่ยงนะครับ ก็ทุกคนต้องกลั่นกรองแล้วก็คิดพิจารณานะครับ เพราะผมมาให้ความรู้ในเรื่องของกราฟ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวน ว่าจะให้คุณซื้อขายราคาไหนนะครับ เพราะมันเป็นความเสี่ยงอันนี้ผมขอเตือนแล้วกันนะครับผมนะ ก็อันดับการซื้อขายที่ร้อนแรงที่สุดนะครับในกระดานเทรดนะครับ อันดับ 1 ก็จะเป็นของ Luna อันดับ 2 USDT นะครับ Ethereum BTC OP BUSD USDT นะครับ แล้วก็กลับนะครับ ตามลำดับนี้เลยนะครับ ส่วนอันดับการซื้อขายนะครับที่มีบท volume ที่เงินเยอะนะครับ ซื้อซื้อขายขายหมายความว่า 24 ชั่วโมงนะล่าสุดที่ผมทำคลิปนี้ก็คือ 2,171 ล้านบาทนะครับผมนี่คือการซื้อเหรียญ Luna นะครับที่มีร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 0.0168 นะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับLuna ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเค ตอนลงเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับ มันลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนมันขึ้นกลับไปเนี่ยมันจะไปตรงไหน ก็ที่2ดอลลาร์2ตังก่อนนะ step แรกตามที่ผมคาดการไว้นะครับ ก็มันมาใกล้ถึงแล้วนะครับ มันมาใกล้ถึงแล้วตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะ1ตังแต่มันอีกปลายปีแต่มันมาเร็วเหลือเกินนะครับเพื่อนๆเนี่ยโซนนี้นะครับ ประมาณเนี่ยตรงนี้นะครับ หรือจะย่อลึกๆแค่ไหนนั้นผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าขึ้นป๊บข่าวชั่วคราวเนี่ยมันอาจจะย่อลึกแรงก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นข่าวจริงอ่ะมันก็จะยืนอยู่ได้นานนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ เวลาครับเทรนขาขึ้นนะครับ มันขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นจนแบบให้หลายคนตัดสินใจเข้ามาซื้อแล้วก็มันอาจจะลงวันเดียวเลยก็ได้นะครับ นี่คือ trend line นะครับ ผมจะตี trend line ไว้แต่ละข้อต่อนะครับ ที่บอกว่า sideway แล้วออกข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ย sideway แล้วออกข้างแล้วไปต่อนะครับ ผมนะนี่คือเทรนขาขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น time frame ของ H4 นะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวนี้นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เป็นคือเป็นจากนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนี่ผมไม่ได้เรียนสายกราฟมาผมไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เราพูดแบบกรณีแบบขั้นบันไดที่มันขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับ มาพักฐานอยู่แต่โซนล่างนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปต่อหรือไม่มันชอบไปต่อแบบนี้ครับ แต่เวลามันลงมาลงแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีข่าวแย่ๆเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดูให้อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูตัวของอื่นๆกันก่อนเลยนะครับดูของดอลลาร์ให้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะดูของในกลับให้แล้วกันนะ คือถ้าสมมติว่าตอนนี้มันอยู่ที่ราคาตามจุดสูงสุดอยู่ที่ 0.0018 โดยประมาณนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันย่อก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดมันย่อนะฮะก็ลงราคาไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดมันย่อลึกนะครับ นี่คือเป็น trend line นะครับ เราต้องรู้ว่าเรา trend line เวลาคนเทรด เทรด เขาต้องดูกราฟอยู่แล้วนะครับ ดูแนวโน้มนะครับ การที่เขาดูแนวโน้มก็จะรู้ว่ามันไปทางซ้ายทางขวาขึ้นหน้าลงหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับแนวโน้มสำคัญเหมือนกันนะครับนะแนวโน้มก็คือเทรนนี่แหละครับเทรนเป็นยังไงตอนนี้ภาพ เทรนเป็นแบบนี้ นะครับเทรนเป็นแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็ระวังชิบะไว้ดีๆนะครับตอนนี้ก็ผมคิดว่า Bitcoin ในกราฟ time frame ของ week น่าจะลงต่ำดินแล้วนะครับก็ต่อจากนี้ก็อาจจะลากยาวได้เลยนะครับนี่เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับอันนี้ผมใช้เส้น trend line ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ให้รู้ว่ามันเป็นลักษณะนี้แล้วก็ sideway ออกข้างอยู่แบบนี้อีกนะครับอยู่นี่อีกนะครับทำอยู่แบบเนี้ยขึ้นขึ้นลงลงจากแนวต้านก่อนหน้านี้กลายมาเป็นแนวรับ แนวต้านก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก 0.00163 นะครับ ก็ไม่ต้านเยอะนะครับผมนะ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะไปราคาไหนก็ได้ไม่ว่ากันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังงงอยู่นะครับว่าถ้าเกิดฉันลงทุนกับตัวนี้จะได้กี่หน่วยนะครับสมมติว่า ผมขอยกฐาน 0.002 ที่ผมนี้แล้วกันนะครับนะที่ผมลุกตามคลิปนะครับกับ2ตังค์นะว่าตอนนี้2ตังค์นะถ้าเรามาคิดกันดูนะครับว่าเราจะได้กี่หน่วยนะครับผมมาคิดให้เพื่อนๆดูนะ100 1,000นะครับสมมติว่ามีเงิน 1,000 บาทหาร .002 นะครับเราจะได้ประมาณ 500,000 หน่วยณเวลานี้ถ้าเราซื้อนะครับณเวลานี้ถ้าเราณเวลาที่เราจะซื้อนะครับ 1.17 ใช่ไหมครับที่ขึ้นมา 0.18 ใช่ไหมครับ ทำไมว่า 1,000 บาทนะครับตอนนี้หาร .00018 นะครับก็ได้แค่ 50,000 นะครับขึ้นมากี่เท่าตัวนะครับหน่วย 10 ร้อยพันนะครับหาร .0020 นะครับคูณ .018 นะครับ ประมาณ 9 เท่านะครับประมาณ 800% แล้วนะครับเพื่อนๆ 800% แล้วนะครับแต่คนไหนที่ได้ 0.15 ราคาต่ำกว่านั้นเราไม่พูดถึงแล้วนะครับหน่วย 10 ร้อยพันเหมือนกันนะครับหาร .05 เขาจะได้ อันนี้ผมคิดให้ฟังนะครับอาจจะเป็นช้าหน่อยนะครับคูณ .017 หน่วย 10 ร้อยพันนะครับหาร .0015 นี่คือกรณีคนที่ได้ราคาต่ำได้ประมาณ 600,000 หน่วยนะครับเราไปคูณกับตอนนี้18นะครับ ประมาณ คนที่ได้ 0.15 เนี่ยจะได้ 1,000 1,200 จะได้ เดี๋ยวนะครับจะได้ 12,000 12,000 ก็ต้นทุนพันหนึ่งก็ประมาณ 1,100% นะครับถ้าเกิดคนไหนได้ 0.015 ตังค์นะครับผมถ้าเกิดคนไหนที่เข้านะตอนที่ราคาตอนนี้ ตอนนี้สมมุตินะครับ 0.18 ที่ราคาสูงสุดนะก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับก็ได้ประมาณ 50,000 กว่าหน่วยจ่ายได้ 100% ก็ต้องเท่าไหร่ก็8 บวก 8 16 ต้องเป็น3 ใส่บวก 0.036 นะครับ .036 นะครับหน่วย 10 ร้อยพันนะครับหาร .018 นะครับคูณ .036 นะครับเนี่ยคุณจะได้เป็น 2,000 บาทนะครับก็ 100% นะครับดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดคนไหน ที่เข้าตั้งแต่ราคา 0.00 20แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ได้เรามีเงิน 1,000 บาทได้ 500,000 ถ้าเกิดวิ่งไป 1 บาทเราก็จะได้ 500,000 บาทนะครับ นี่คือความหมาย 2 บาทก็ล้านหนึ่ง10 บาท 20 บาท แล้วแต่คุณช่างมันครับนะครับผมก็ฝากไว้คิดแล้วกัน คลิปนี้แค่คิดให้ดูนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้ชักนำชี้นำให้ซื้อราคาใดราคาหนึ่งนี่คือขอพูดไว้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าลงมาไม่เป็นไรครับ ถ้าขึ้นไปก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าลงมาก็มีหลายคนแหละที่รอเก็บอยู่นะครับผมสำหรับตัวของ Luna นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดานไหนก็แล้วแต่นะครับผม โอเค ตัวของ Bitcoin ที่ผมรุกทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าต้นทุนที่ผมได้นะครับ แต่ไม่ได้เปิดออเดอร์หนักอะไรมากมายนะครับผมนะ ก็โอเค เปิดติ้งคือในสมมติฐานว่าใน time frame ที่เราคิดว่ามันจะกลบแท่งนี่คือสิ่งที่ผมพูดน่าจะเป็นไปตามเมื่อวานได้เลยนะครับ เรา week นี้ปิดเขียวนะครับ อาจจะเผลอๆตบขึ้นมาแต่แถวโซนนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะ24,000 ดอลลาร์นะครับ จะเป็นลักษณะ เป็นแท่งนี้ได้เลย แล้วก็แท่งนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยผมรุกว่ามันจะดิ่งหนักใช่ไหมครับ แต่เราดูกราฟแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้นี่คือ 24,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตบแท่งเข้าไปเนี่ย40,000 30,000แล้วรอบนี้ผมบอกเลยว่ากราฟ week กราฟเดือนนี่คือผมจินตนาครับกราฟเดือนให้ทุกคนได้ทราบนะครับอันนี้ผมจินตนากลางอากาศนะครับที่ผมดูคลิปมา 30 วันก่อนหน้านี้ เส้น Sto เนี่ยมันนอนติดดินอยู่แล้ว เส้น Stochastic RSI เนี่ยก่อนหน้านี้มันอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่แค่ตรงนี้อย่างนี้อยู่ตรงนี้แหละอยู่แค่ตรงนี้ RSI แสดงว่า RSI มันมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับ แต่มันลงนี้อ่ะลงได้นะครับ ลงนี้ RSI ลงได้แล้ว RSI ตัดขึ้นนี้แข็งเส้นแข็ง แล้วตรงนี้แต่ว่ากราฟเนี่ย มันยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ กราฟนี่จากที่ 10,000จุดต่ำสุดใช่ไหมครับ 19,000 17,500 600 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลากขึ้นไป 25,000นะครับ 25,000นะครับ 25,000เสร็จนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาหน้าราคาล่าสุดนะครับ นี่คือครั้ง step ครั้งที่หนึ่งในรอบ2ปี 17,500 step ที่210,000เมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานเลยเดี๋ยวไปดูด้วยกัน นะครับ แล้วก็เส้น Sto เนี่ย มันต่ำมากๆเลยที่ผมบอกทุกคนแล้วนะครับเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะจินตนาการว่าเราจะขายตอนไหน ถ้าเกิด time frame มัน Sto อยู่นี่ RSI อยู่นี่ week อยู่นี่ day อยู่นี่เราจะแทงลงแล้วสุดท้ายเราขายหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือทุกอย่างเนี่ยมันจะมาต่ำดินแล้วเราจะขายครับ หรือว่าเราจะซื้อหมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะมันจะไปแบบนี้นะครับนะแล้วการเคลื่อนที่กว่านี้อาจจะลากยาวไปอีกกี่ปีเราไม่รู้นะครับแล้วเราจะไปขายในเส้น Sto นะตัดเริ่มตัดลงเนี่ยเริ่ม overbought จะขายเลยนะครับไม่สนใจนะมันอาจจะ sideway เป็นเดือน2เดือนช่างมันนะครับ แล้วก็แทงลงแล้วก็รอแล้วก็มาปิดก่อนถึงดินแบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือการกระดอมผมเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้เส้นออเดอร์ผมนะครับ ผมก็ถือติ้งนะครับออเดอร์นี้นะครับ บนสมมติฐานครั้งเดียวก็คือว่า 18,500 ตรงเนี้ยนี่เราจะไม่เอากำไรเลยนะ ตอนนี้บวกอยู่ 5 4 500%แล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไปตามที่พูดมาเลยนะครับ นอกจากว่าลงมาแบบนี้คือ 10,000 ก็ช่างมันก็คือจบนะครับ คือจบเลยนะครับแอมเป็นแบบนี้ ตามไปต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่น่าจะสมาชิก ทักไลน์มานะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าใครนะครับผม โอเค day วันนี้อีก 25 นาที อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ผมบอกว่าจะเป็นพยายามแท่งการกลับตัวเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่าแท่งต่อไปมันจะยืนลักษณะแบบออกข้างนะครับ ถ้าคือคนไหนฟังคลิปผมมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนฟังหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นแท่งเขียวยืนข้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทุบลงมาก่อนครึ่งแท่งก็ได้กดราคามาก่อนแล้วก็ดึงขึ้นกลับเพราะว่าอะไรเพราะว่า time frame M15M30 มันสูงแล้วนะครับ สมมติว่าเส้นมันขึ้นแบบนี้มันก็ต้องมีการสูงมั่งนะครับแต่อาจจะเป็นเส้น week ต่ำอยู่นะครับ มันต้องมาพลดลงมาแบบนี้แล้วพร้อมกันก็ขึ้นแบบแท่งยาวแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เราใช้เส้นค่าเฉลี่ยมาเทรดนะครับผม โอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin กอยรักนะครับ Bitcoin กอยรักนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าผมคิดว่ามันมีโอกาสย่อได้นะครับ ย่อได้แต่ยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันบิตคอยตามจุดสูงสุดตามที่ผมคาดการณ์วิเคราะห์ไปดีเป๊ะๆเลยนะครับที่ 19,300อ๋อโอเค 19,400 ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราวิเคราะห์ไว้ทั้งวันแหละนะครับ ว่ามันต้องขึ้นมา take ก่อนที่แนวรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะแนวรับตรงนี้ 19,500นะก็พอดีนะครับ ก็หยวนๆให้นะครับ ผมว่า 19,400 ก็โอเคนะก็พอดีเลยนะครับผม นะครับดังนั้นแล้วมีโอกาสไปต่อหรือไม่ เรามาต้องมาดู time frame ของ M3 นาที แล้วก็ time frame ของ M5 เนี่ยเราจะถอดกราฟออกมาแต่ละ time frame นะ ผมจะถอดทุก time frame เลย time frame 2 วันสวยไหมครับ2 วันถ้าเราดูแบบนี้ มันอาจจะเป็นลักษณะ pattern เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มีข่าวบ้าบอกอแตกนะครับ เดี๋ยวมันจะมาบิตคอยเท่านู้นักกูรูชี้อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายเราไปขายใส่หัวมันเลยนะครับ เพราะว่าคนไหนที่ให้ความสำคัญช้านะครับ ก็จะเหมือนตัวลูน่านะครับ ประมาณนี้ นะครับ22,500นะครับ เอาเป็นว่าด่านแรกนะครับ สิ่งที่ทุกคุณต้องเจอนะครับ ก็น่าประมาณสัก 21,800 ไม่แน่ใจวันนี้เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าลงต่อไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนี่คือกราฟของ Bitcoin นะ ผมไม่จะวิเคราะห์อะไรมากมายแล้วนะครับผมนะ เพราะวิเคราะห์มากไปเดี๋ยวผิดก็ไม่ดีนะครับผม Ethereum นะครับก็เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ก็ขึ้นทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ถูกทางนะครับวิเคราะห์ถูกทางนะ แต่สิ่งที่เราจะตามตอนนี้ก็คือต้องดูด้วยว่าลูน่าตัวใหม่เนี่ยคุณระวังไว้นะครับมันยังไม่ไปสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ตัวอื่นวิ่งไป1,000%แล้วนะครับก็ลองทบทวนนิดนึงนะครับผมเผื่อว่ามันจะมีโอกาสที่จะร้อนแรงนะครับผมทั้ง 3 ตัวนี้แหละครับชิบะก็อย่าเผลอนะครับ กินกาแฟก่อนนะครับผมว่าจะไปวิ่งน่าจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวต้องส่งลูกนักเรียนอีก โอเค Ethereum นะครับอยู่ที่ 1,638 นะครับ นี่คือ time frame day นี่คือ time frame week นะครับ week ก็สวยงามมาก ๆ เลยนะ รอระเบิดเช่นกันนะครับ ตัว Ethereum นะครับเพื่อนๆนะ อยู่ในโซนนี้เลยนะโซนตัวนี้นะครับโซนนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะไปในไลน์กลุ่มนะครับ ที่มีค่าสมาชิกให้ค่ากาแฟนะครับพูดง่ายๆดีกว่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ส่วนคนไหนที่อยากสนับสนุนในช่อง YouTube ก็มีปุ่มให้สมัครนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ไม่ได้บังคับนะครับ ถ้าเกิดว่า ขอบคุณมากๆถ้าเกิดว่ารู้สึกที่ดีรู้สึกดี ผมลงคลิปวันหนึ่งหลายคลิปนะครับ ผมจะส่งให้ไลน์กลุ่มเป็นที่แรกเลยนะครับ ลงมีอะไรนอกเหนือจากเรียกว่าในการที่อัพลงใน YouTube ได้ ผมไม่สามารถอัพได้นะครับ ผมก็ต้องสงวนสิทธิ์ให้กับพี่ๆก่อนนะครับ ที่ให้ความสำคัญนะครับ 16,638 ดอลลาร์นะครับนี่คือ time frame 6 ชั่วโมง จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ time frame ของ 12 ชั่วโมง จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แบบไหนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนจะหาว่ามันย่อไหม อันนี้ผมคิดว่าย่อได้บ้างนะครับ เป็นธรรมดา แต่ถ้าดูvolume แบบนี้แล้ว ตรงแล้วผมว่าน่าจะไปได้นะครับ ตัวต่อไปครับจะดูตัวของ Luna ใหม่นะครับ Luna ใหม่ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังไว้นะครับ อยู่ที่1.9 นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่า Luna ใหม่จะไป 100 ดอลตัวนี้นะครับ กรณีสมมุตินะครับ 100 ดอลหาร 1.9 นะครับ 100 ดอลนะครับ 100 ดอลหาร 1.9 กรณีสมมุตินะครับ ประมาณ 52 เท่า หรือประมาณ 5,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมติว่ามีเงิน 1,000 บาทนะครับ นี่ผมจะคิดให้ดูนะครับ ไม่ได้คุณซื้อขายนะ หารจุด19 ดอลนะครับ ตอนนี้ประมาณ 500 หน่วยนะครับ คูณกับ 3,000 3คูณกับ 100 ประมาณ 52,000นะครับกรณี 1,000 บาทนะครับผม โอเคแป๊บนะครับ โอเคนะครับผม 100,000 บาทก็ไป 100 ดอลลาร์ประมาณ 5 ล้านนะครับผม อันนี้เป็นการเดานะครับ เป็นการเดาเล่นๆขำๆนะครับ ฝึกคิดนะครับ ฝึกคิดฝึกจิ้มตัวเลข นี่คือกราฟของ Luna ใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ศึกษาดีๆนะครับ มันเป็นความเสี่ยงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้มีคนกำไรหลักพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มันไม่รู้จะเสี่ยงไปตรงไหน นั้นเป็นเสี่ยงสำหรับคนที่คนขาดทุนนะครับ ก็ฝากย้ำแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะดูตัวของ ADA หน่อยนะครับ ADA พี่ชายจากกรุงเทพนะครับ บอกว่าให้ทำคลิปตัวนี้ด้วย ยินดีครับผม โอเคนะครับ ตัวของ ADA เป็นแบบนี้หน้าตานะครับ ADA ตาม frame day ก็ยกตัวขึ้นได้ดีกว่าตัวอื่นนะครับผมนะ อยู่บนเส้นนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ ADA ผมคิดว่าก็ทุกตัวนะครับ ถ้าเกิด Bitcoin บินนะครับ เราก็ต้องมองว่า ADA มองให้ขาดอีกสัปดาห์นี้เป็นอะไรนะครับ ประมาณนี้ 0.067 เป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะบินได้เลยก็ได้นะครับ แต่ด่านแรกต้องผ่าน 0.00 ตรงนี้ก่อนนะครับ R6 เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตาม frame S4 นะครับ ตอนนี้เราต้องฟันธงให้ได้เนี่ย มันบอกว่ามันจะวิ่งไปแต่แถว 0.0050 นี่แหละครับนะครับ วันนี้นะครับผมนะ เราต้องมองการ์ดให้ได้ว่า Bitcoin ใน time frame ของ week เป็นยังไงนะครับ time frame ของ week ของมันเป็นยังไง ที่ผมบอกว่ามองให้ขาดในที่นี้หมายความว่ามันอาจจะ ลงดิ่งมาเลยเป็นแท่งนี้นะครับที่เราสังเกตนะเป็นแบบนี้หรือไม่แสดงว่าแท่งแดงจะต้องลงมานะครับความหมายแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงมาล่ะ แสดงว่ามันก็มีทางเดียวที่มันจะทำเป็นเลขบวกแต่ตอนนี้มันมีหลายวันมันอาจจะดึงขึ้นมาปิดแท่งนี้เลยก็ได้มันแสบนะครับมันได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับผมดังนั้นแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดดึงแท่งแดงขึ้นไปก็ต้องปิดกลบที่ 25,000 แล้วก็โยกไปที่แถวแถว 31,000 ได้เลยหรือเปล่า31,000ทำไมต้อง 31,000 หรือ 29,000 เพราะว่าแนวรับในรอบ 2 ปีนะครับตัวนี้ นะครับประมาณนี้เห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตอนนั้นเส้น Sto เนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย มันจะถึงดินนะถ้าเรารอให้ถึงดินนะใดเนี่ยถึงดินมันไม่ได้มันยกตัวขึ้นไปแล้วมันค่อยถึงดินนะครับแล้วรอบนี้อีกนะครับรอบนี้ก็เป็นแบบนี้อีกนะครับถ้าเกิดคนไหนติดตามผมมาปีกว่าๆก็น่าจะรู้นะครับผมประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดู ADA แว็บหนึ่งนะครับตอนนี้บวกตอนนี้ราคาไทยอยู่ที่ 17.38 บาทตัวนี้เคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่3ดอลลาร์ประมาณ100บาทนะครับประมาณ100บาทนะครับเพื่อนๆนะดอลลาร์ตอนนั้นน่ะมันอยู่ที่ประมาณ100บาทถ้าเกิดกลับขึ้นไปที่เดิมเนี่ยมันต้อง100กว่าบาทนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าเงินตอนนั้นน่ะมันอยู่ที่ประมาณ33บาท34บาทแต่ตอนนี้มัน36แล้วแสดงว่ามันอาจจะไป102 103บาทอันนี้คือความหมายนะอันนี้ลึกซึ้งผมไม่เข้าใจผมไม่สามารถบอกทุกคนได้ไอ้เข้าใจได้แต่ลองไปศึกษาตัวนี้แล้วกันเพราะมันมีผลนะบางวันเนี่ยดอลลาร์อ่อนบาทอ่อนบาทแข็งมันก็มีผลต่อการเคลื่อนไหวของในราคาของกระดานไทยเรานะครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็ระมัดระวังไว้เช่นกันนะครับนี่คือ Dogecoin นะ Dogecoin to the moon เนี่ยเดือน3เพสัปดาห์นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นานๆเลยนะครับผมนะอยู่ให้นานๆนะเก็บไว้ให้อิ่มนะครับประมาณนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดังดับไปนะเก็บขึ้นมากี่ปีใช้เวลา4เดือนขึ้นไป กี่วันเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าจาก10ตังค์อ่ะ10ตังค์ขึ้นไป24บาทนะใช้เวลา4เดือนและตอนนี้อ่ะ มันลงมากี่ปี มันลงมากี่เดือนมันอาจใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ได้ ฟังฝากไว้คิดแล้วกันนี่คือสำหรับ Dogecoin นะครับผมไม่มีคำอธิบายสำหรับ Dogecoin นะตัวนี้ก็คืออยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมโอเคเมื่อวันทุบไม่หลุดนะครับทุบไม่หลุดเนี่ยนี่แสบแสบตาม frame day นะมันทุบไม่หลุดนะครับ เพราะว่าอะไรคุณส่วนมาก buy ตรงนี้อันนี้ผมพูดไม่ใช่ว่าจากกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้วนะมันเกิดขึ้นแล้วจริงแหละแต่ผมเข้าใจหลักการมันดีนะครับเนี่ยเคลื่อนไหว คนไหน sell ที่แนวต้านนี้แดกหมดเลยนะครับแล้วลงนี้ก็แดกอีกแล้วนะครับนี่คือใช้ภาษานี่แหละก็จะวนขึ้นกลับไปแล้วก็ไปแบบนี้นะครับนี่คือ Dogecoin นะครับผมตัวต่อไปนะครับจะดูตัวของUTC นะครับ UTC ผมคิดว่าตอนนี้ก็1บาท50นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดย่อก็ย่อได้บ้างนะครับผมนะเข้าแล้วแต่นะครับจังหวะร้อนแดงนี้เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะตาม frame M15 นาทีถ้าเกิดย่อลงมาก็น่าแถวแถวแนวรับ 00.039 นะครับตรงนี้นะครับมีโอกาสนะครับประมาณบาท30 40 นี่แหละครับโอเคครับไม่เจาะลึกแต่อย่างใดแล้วส่วนตัวของชิบะอินุนะครับอยู่ที่0 4ตัว1229นะครับ 044 นี่คือชิบะอินุนะครับเพื่อนๆชิบะอินุตอนนี้อยู่ที่ 0.004403 ตัวนะครับก็มีเงิน 1,000 บาทกรณีสมมุตินะ 1,000 บาทไม่ได้หนักหนาสากันสำหรับใครหลายๆคนนะครับแต่เอาไปกินอย่างอื่นที่มากกว่าบางคนว่าผมไม่มี 1,000 บาท อันนี้ผมไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะไม่ได้มาบังคับให้คุณแต่ต้องมี 1,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดอะไรที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น 1,000 บาท หรือว่า 100 บาทแค่ 10 บาทก็คุณก็แย่ก็แล้วแต่นะครับผมโอเคชิบะอินุนะครับ โอเคนะครับ 1,000 บาทได้ประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะได้ประมาณ 2 ล้านกว่าหน่วยนะครับผมถ้าเกิด 10,000 บาทได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ 10,000 บาท 10,000 บาทได้ประมาณสักอ่านจุด000 0กี่ตัวนะเนี่ย03ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็4นะครับประมาณ25ล้านหน่วยนะครับ25ล้านหน่วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมันไปที่เดิมมันเกิดไปที่ 0.0080 นะครับ25ล้านหน่วยนะครับ 0.00084 นะครับคูณ 36 นะครับประมาณ 0.03 นะครับ 03 นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เราต้องดูด้วยคูณ25ล้านหน่วย มันจะแสนกว่านะครับผมโอเค คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย 0.00 อ๋อมันเคยไปที่ผมพูดผิดนะครับขอไปด้วยนะครับผมพูดผิดนะผมคิดใหม่นะมันเคยไปที่0 4ตัวแล้วก็888นะครับผมแต่ตอนนี้ราคาไตถือว่าเรามีเงิน 1,000 บาทนะครับอันนี้ผมกรณีราคานี้นะ4 4 4แล้วกัน เราจะได้ประมาณ2ล้านกว่าหน่วยนะครับเท่ากับ2ล้าน2นะครับ เคยไปที่ 0.123484 นะครับคูณกับ36แล้วกันตอนนั้นมันอยู่ที่เงินบาทอยู่ประมาณ35 34นะครับประมาณสุด36นะครับ โอเคเท่ากับ คูณ2ล้าน2ล้าน7จะไหมเมื่อกี้ดูผิดนะครับไม่เป็นไรนะครับประมาณ 8,000 กว่าบาทประมาณ 800% สรุปคือตอนนี้ชิบะมันจะไปถ้าไปที่เดิมเนี่ย 800% แต่ถ้าเกิดคุณได้แต่500ศูนย์เพิ่มขึ้นมา1ตัวคุณจะได้เป็น 1,000% นะครับนี่คือความคิดเพราะว่าผมจำได้เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่เข้าเนี่ย20วันมันลากไป 1,000% เลยเนี่ยผมจำได้ดีๆเลยจำได้ดีๆเลยเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับเพราะส่วนนี้ ตัวนี้เข้าถึงปั๊บวิ่งเลยปั๊บจบแต่ปัญหาคือเข้าถึงวิ่งเลยหรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะครับผม ยิ่งแช่นานนะครับแช่วับนานๆเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยมันจะเวลามันขึ้นเนี่ยเราจะเห็นแท่งเป็นแบบนี้ได้นะครับสำหรับโลกคริปโตหรือจะลงก็ได้นี่ผมก็ออก2ทางแล้วกันนะเดี๋ยวชี้นำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วเราจะดูตัวของ Baby Doge Baby Doge นะครับไปหรือยังครับผม Baby Doge Baby Dog Baby Dog โอเคนะครับ Baby Dog เมื่อวานเนี่ยผมตุนต่ำมากเลยผมไล่ราคาขึ้นมาเต็ม limit เลยนะครับผมนะก็เต็มแล้วนะครับ โอเคไปแล้วนะครับตอนเช้าก็ไปอีกนิดนึง โอเคทำให้ต้นทุนผมสูงแล้วนะครับตอนเช้าผม Baby Dog เนี่ยผมต้นทุนผมมาปกติจะอยู่ล่างๆเลยนะครับอยู่ปลายไส้ตรงเนี้ยอยู่แทบไม่หายใจเลยนะครับเนี่ยอยู่ล่างๆเนี้ย นะครับ นะครับ ก็รอบนี้ก็น่าจะวิ่งไปแถวๆ 1,200 นี่แหละครับ โอเค คลิปนี้ก็อัปเดตกันแค่นี้นะครับ ก็ 21 นาทีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าอยากให้ผมวิเคราะห์แบบนี้ยาวๆหรือเปล่า ผมทำคลิปได้ตลอดเวลานะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมเองก็ตระหนักว่ากลัวว่ามันจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่ขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าไม่ใช่เป็นการแนะนำนะ อันนี้เป็นวิเคราะห์โดยสุจริตใจหรืออะไรภาษาอะไรแล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะมาแบ่งปันในช่องผมนะครับ ผมไม่ใช่นักวิเคราะห์มืออาชีพนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเชื่ออะไรมากมายนะครับ เอาแนวคิดอะไรไปใช้ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะประสบความสำเร็จ ไม่ได้บอกว่าจะลงทุนเท่านู้นเท่านี้จะได้เท่านู้นเท่านี้ แต่นี่เป็นการสมมุติในการยกตัวอย่างประกอบตามคลิปนะครับ ไม่ได้ว่าเชิญชวนว่าคุณจะต้องลงทุนกับผมนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ขอออกตัวนะครับ ขออัปเดตล่าสุดเลยแล้วกันว่าผมไม่ได้ชี้นำหรือชักชวนใครนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเยอะๆเลยครับ กดหัวใจกดอะไรก็ได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไงมาอัปเดตกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ